สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิววิชา Gened การเขียนย่อหน้าหรือ Paragraph Writing เป็น Gened วิชาภาษาไทยที่เน้นไปในเรื่องของการเขียนเป็นหลัก วิชาการเขียนย่อหน้าหรือ Paragraph Writing เป็นวิชาภาษาไทยที่สอนโดยอาจารย์จากสถาบันภาษาไทยสิรินธรซึ่งเป็นสถาบันภาษาไทยของจุฬานั่นเองครับ วิชาเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นวิชาที่เปิดรับเยอะมากๆจำนวนหลาย sec คาดว่าประมาณ ยี่สิบ sec sec ละ สามสิบ คนนะครับ จะมีเป็น sec ที่เป็นวิชาบังคับก็คือ วิชาการเขียนย่อหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวิชาบังคับของคณะจิตวิทยาและก็คณะเศรษฐศาสตร์ตอนปีหนึ่ง อันนี้คือเป็นวิชาบังคับคือต้องเรียน กับ sec ที่เป็นวิชาเลือก วิชาเลือกก็คือ Gened นั่นเองนะครับ ก็คือให้คณะต่างๆนะครับ สามารถมาลงเรียนวิชาภาษาไทยได้นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยนะครับก็ต้องดู sec ดีๆ ก่อนลงทะเบียนเรียนด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าวิชาเนี้ยนะครับผม เนื่องจากว่าวิชาเนี้ยมันรับคนเยอะมากนะครับ ก็ยังไงก็คิดว่าวิชาเนี้ยนะครับ ก็ลงไม่ยากนะครับผม ก็คือยังไงก็ตามอ่ะ ลงแล้วก็ได้เรียนอยู่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าวิชาเนี้ยนะครับ ก็จะเปิดสอนเฉพาะเทอมหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าเทอมสองอะครับ มันจะเป็นวิชาการอ่านแทนนะครับ ลักษณะการเรียนของวิชาเนี้ยนะครับ ก็จะเน้นไปที่การเรียนออนไลน์เป็นหลัก การเรียนแบบ e-learning อะครับ เน้นเป็นการดูคลิปวิดีโอเรียน จะบอกว่าคาบเรียนจริงๆของวิชาเนี้ยในตารางเรียนจะอยู่วันพฤหัสตอน สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม ซึ่งในตารางเรียนนะครับ ทั้งเทอมจะนัดแค่ หก ครั้ง หก ครั้งเนี่ยประกอบไปด้วย ครั้งแรก คาบแรกเลย ปฐมนิเทศ คาบที่สองครับ ทำแบบทดสอบก่อนเรียน อีก สี่ ครั้งก็จะเป็น quiz สองครั้ง และก็ midterm สอบ midterm แล้วก็สอบ final นะครับ ก็จะรวมทั้งหมด หก ครั้งที่ต้องเรียนตามตารางเรียนวันพฤหัสตอนเย็น นอกนั้นนะครับ สัปดาห์ที่ไม่มีเรียนในวันพฤหัสนะครับ ก็จะเรียนออนไลน์ในรูปแบบ e-learning ลักษณะการเรียนก็จะเป็นแบบว่า ถ้าใครลง sec ที่เป็น sec เลขคี่ เขาจะมีคลิปวิดีโอ และก็แบบฝึกหัดให้ทำ โดยที่เขาจะปล่อยคลิปและก็ปล่อยแบบฝึกหัดตอนวันจันทร์ และให้ส่งงานหรือการบ้านให้เสร็จภายในวันพุธ ส่วนถ้าใครลง sec ที่เป็นเลขคู่ จะมีการปล่อยคลิปวิดีโอและก็แบบฝึกหัดตอนวันพุธ และก็ส่งงานให้ทันภายในวันศุกร์ ซึ่งคลิปวิดีโอและก็งานที่เป็นการบ้านนะครับ จะมีให้ทุกสัปดาห์ที่เรียนเลยนะครับ ที่เป็นการเรียนออนไลน์ ส่วนการเรียน onsite นะครับ ทั้งเทอมที่มี หก ครั้งนะครับ จะเรียนที่ตึกมหิต ตึกมหิตคือตึกที่อยู่ตรงข้ามคณะบัญชีจุฬา เวลาเรียนนะครับ ก็จะเรียนรวมกันประมาณ ห้า sec ก็จะมีอาจารย์ สาม คนนะครับ ผลัดกันสอนนะครับ สำหรับการเรียนนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น midterm กับ final เนื้อหาจริงๆนะครับ มี ห้า บท ลักษณะการเรียนเขาก็จะแบ่งให้เรียนว่าสัปดาห์ไหนเรียนเนื้อหาเรื่องอะไรบ้างนะครับ ตาม course syllabus เลย โดยภาพรวมแล้วเนื้อหาช่วง midterm อ่ะ จะไม่ได้แบบว่าเขียนบทความสักเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นการร่างความคิด ระดมความคิด เขียนให้เป็น mind map คือเขียนแผนผังความคิด แล้วก็มีการแบบว่าหาประโยคใจความสำคัญ หรือที่เรียกว่า main idea และก็จะเป็นการเรียงประโยคให้เป็นบทความอะครับ คือเขาจะมีประโยคที่เขียนมาให้แล้วอะครับ แล้วเราให้ให้เราอะเรียงลำดับให้ถูกต้องนั่นเอง อันนี้คือส่วนของ midterm ในส่วนของ final อะคือจะให้เราอะเขียนบทความแบบจริงๆแล้วนะครับ บทความก็จะมีเรื่องของชื่อเรื่อง ส่วนนำ ส่วนเนื้อหา ส่วนสรุป ก็คือคือจะมีการเขียนแบบว่าบทความหนึ่งบทความที่มีองค์ประกอบการเขียนอย่างครบถ้วน แล้วก็จะมีการเขียนแสดงความคิดเห็น และก็การเขียนรายงานสรุปข้อมูลนั่นเองครับ
สัดส่วนคะแนนก็จะมีการบ้านที่เป็นแบบฝึกหัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอบย่อยสองครั้งครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ รวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอบมิดเทอมและสอบไฟนอลอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ในส่วนของแบบฝึกหัดที่มีคะแนนรวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งเป็นแบบฝึกหัดจาก Google Form ที่ให้ในแต่ละคาบ รวมกันทั้งเทอมอะครับ Google Form เนี่ยคือให้เกือบทุกคาบนะครับ ก็ให้ทั้งเทอมเลยนะครับ เกือบทุกครั้งที่มีเรียนนะครับ มีฟอร์มหลายฟอร์มมากนะครับ เป็น สิบ สิบ ฟอร์มได้นะครับ ทั้งหมดอะทำรวมกันได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือทำ Google Form ทั้งหมดอะรวมกันได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ Google Form เนี่ยไม่สนว่าถูกหรือผิด สามารถทำซ้ำได้หลายรอบกี่ครั้งก็ได้ แต่ถ้าทำแล้วอ่ะ คือถ้าถือว่าทำอ่ะ ถือว่าได้เต็ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้คือส่วนแรก อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นแบบฝึกหัดแนบไฟล์ส่งเป็น Word นะครับ คือให้เราอ่ะ ทำตามคำสั่งอ่ะ แล้วก็พิมพ์ใน Microsoft Word แล้วก็เอาไฟล์ Microsoft Word นะ ส่งลงไปในระบบ My Course View นะครับ โดยที่แบบฝึกหัดแนบไฟล์ส่งนะครับ จะมี ห้า งาน โดยที่จะมีก่อนสอบ midterm จำนวน สอง งาน คืองานชิ้นแรกอ่ะ เป็นการเขียนร่างระดมความคิด คล้ายๆกับการเขียน Mind Map อันที่สองนะครับผมเป็นการหาประโยคใจความสำคัญ คือเขาจะมีประโยคมาให้หนึ่งย่อหน้า แล้วให้เราหาว่า ประโยคใจความสำคัญอ่ะมันคืออะไร งานที่ที่หนึ่งกับงานที่ที่สองอ่ะจะเห็นได้ว่าเป็นการแบบว่าเตรียมความพร้อมในการเขียนก่อนนะครับ ยังไม่ได้เขียนเป็นบทความจริงๆ เราจะเขียนบทความจริงๆ การตอน หลัง midterm อ่ะหลังสอบ midterm ก่อนสอบ final จะมีงานที่เป็นการเขียนเต็มๆสามชิ้นเลย ซึ่งจะบอกว่าแต่ละงานนะครับ กินเวลาพอสมควรเลยนะครับ งานชิ้นที่สามคือเป็นการเขียนบทเขียนหนึ่งบทเขียนที่มีองค์ประกอบครบถ้วน เขาจะมีหัวข้อมาให้และให้เราเขียนบทเขียน โดยมีชื่อเรื่อง ส่วนนำ ส่วนเนื้อหา ส่วนสรุป ส่วนงานที่สี่นะครับ เป็นการเขียนแสดงความคิดเห็น คือจะมี topic มาให้ แล้วให้เราเขียนแสดงความคิดเห็นว่าเราคิดอย่างไรกับเรื่องที่กำหนด ส่วนบท ส่วนงานที่เป็นแนบไฟล์ส่งอันสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นงานเขียนบทเขียนสรุปข้อมูลนะครับ ก็คือ เขาจะมีตารางมาให้ว่า เออ ผลการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นสถิติ มีอะไรบ้าง ให้เราอ่ะเขียนเป็นบทเขียนแบบเขียนย่อหน้าที่เป็นบทเขียนนะครับผม ให้เป็นการสรุปข้อมูลจากตารางที่เขามีมาให้นั่นเองครับ จะบอกว่าเกณฑ์การให้คะแนนการบ้านที่เป็นแนบไฟล์ส่งอ่ะ ก็คือสมมุติว่าเราอ่ะทำงานแล้วก็ส่งภายใน deadline แล้วนะครับ อาจารย์ก็จะมี feedback มาให้ก็คือภายในภายในหนึ่งอาทิตย์หลังจากเราส่งงานอ่ะ อาจารย์ก็จะมี feedback มาให้ว่าเราอ่ะต้องปรับปรุงการเขียนในเรื่องไหนบ้าง และอาจารย์ก็จะมีแบบว่าคอมเมนต์มาว่าดีมากดีปานกลาง พอใช้ควรปรับปรุงอ่ะ คะแนนก็ได้ตามนั้นเลยลดหลั่นตามลำดับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถือได้ว่าการตรวจการบ้านนะ จะบอกว่าการตรวจการบ้านก็ค่อนข้างโหดนะ ให้คะแนนตามจริงๆเลยนะครับ และก็ไม่สามารถแบบว่าส่งซ้ำได้ก็คือส่งก็คือถ้าเราส่งแล้วอ่ะคือส่งเลยไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ และคะแนนที่ได้ก็คือตามนั้นไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกเลย ส่วนในเรื่องของการสอบนะครับสำหรับการสอบย่อยครั้งที่หนึ่งกับการสอบ midterm เนี่ยนะครับ จะเป็นการหาประโยคใจความสำคัญ และก็เรียงลำดับประโยคให้ถูกต้องนั่นเองจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับการเขียนแบบจริงๆสักเท่าไหร่ เราจะมาเขียนจริงๆการตอนหลัง midterm นะครับ ก็คือ quiz ครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมจะเป็นการเขียนบทเขียนหนึ่งบทเขียนที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ส่วนการสอบ final นะครับ คือให้เราเขียนบทเขียนสองบทเขียนก็คืออันแรกจะเป็นการเขียนแสดงความคิดเห็น และก็อันที่สองจะเป็นการเขียนรายงานสรุปข้อมูลนั่นเองครับ
พูดยาวมาแล้วนะครับ มาสรุปกันดีกว่า วิชานี้เหมาะกับใคร วิชานี้เหมาะกับคนที่อยากพัฒนาทักษะการเขียน อยากเขียนบทความให้เป็นระบบระเบียบยิ่งขึ้น หรือเป็นคนที่ชอบการเขียนอยู่แล้วนะครับ เป็นการแบบว่าเขียนรีวิว หรือเขียนนิยายเป็นงานอดิเรกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถลงได้ วิชา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเหมาะกับคนที่อยากจะพัฒนาการเขียนที่มากกว่าการเรียนในระดับมัธยม เพราะว่าการเรียนภาษาไทยมัธยมอ่ะ ส่วนมากข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบช้อยใช่ป่ะ ส่วนมากจะเน้นไปที่การอ่านเป็นหลักนะครับ แล้วก็หลักไวยากรณ์ แต่เนี้ยนะครับ เป็นในเรื่องของการเขียนแล้วนะครับ เป็นการเขียนประเภทต่างๆ ได้เรียนการเขียนหลากหลายประเภทเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปต่อยอดจากการเรียนภาษาไทยตอนมัธยมได้ วิชานี้ไม่เหมาะกับใคร ไม่เหมาะกับคนที่อยากได้เกรดง่ายๆ เพราะสังเกตจากคะแนนแล้วนะครับ มาจากงานและสอบเป็นหลัก งานอาจารย์ก็ตรวจอย่างจริงจัง สอบก็เยอะ มีทั้ง midterm มีทั้ง final มีทั้ง quiz นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เกรดดีๆ ก็ต้องแบบว่าตั้งใจเขียนในระดับหนึ่งเลย สรุปแบบสั้นๆนะ วิชาเนี้ยไม่เน้นเรียน เน้นทำงานส่งกับสอบ ถ้าใครสนใจวิชานี้นะครับ ก็สามารถไปโรงเรียนกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือรายการรีวิว Gen Ed ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ